ส่วนข้า คือ คอยมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในฝั่งของเหรียญ มีมด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dogecoin Shiba นะครับ Bome Book of Meme นะครับ แล้วก็มีเหรียญอื่นๆ อย่าง Bonk อะไรพวกนี้ เดี๋ยวเราจะว่ากันทีละข่าวนะครับ ก่อนอื่นผมขอโปรโมทกระดาน Bitget นะ ท่านใดสนใจในการฝาก Luna Classic 5-8% ในเดือนนี้นะครับ คิดเป็นรายปีนะครับ ก็ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ระยะเวลาการฝากคือ 30 วัน Binance Thailand นะครับ สภาพคล่องดีเหรียญเยอะอนาคต แพลตฟอร์มนี้ก็จะมี Stake Earn Saving นะครับ เรื่องของการฝากเนี่ย เขายื่นจดทะเบียนอยู่นะครับ ถูกหลักตามกลตเลยกระดาน Binance Thailand ถ้าสนใจก็ถือว่าให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก อย่าไปรังเกียจเดียดฉัน นะครับ แต่ให้เป็นหนึ่งทางเลือกว่า มันเป็นผลประโยชน์กับผู้บริโภค คุณก็จะสามารถใช้ไปได้หลายทาง ใช่ไหมนะครับ มีตัวเลือกได้หลายที่นะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของ Dogecoin ด้วยกันนะครับ คาดว่าจะมีการเติบโตถึง 50% แล้วเติบโตอย่างต่อเนื่องด้วย เพราะตอนนี้คือ พ้นราคาที่ 0.0 0.2 ได้นะครับ ขึ้นมาประมาณ 2,200 แล้ว แต่ระดับราคาอยู่ 2,156 นะครับ มูลค่าอยู่ที่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ย มูลค่าใน Coin Market Cap อยู่ที่ 31,000 ล้านดอลลาร์นะครับ จากปริมาณการซื้อขายรายวันของดอทเพิ่มขึ้นเป็น 5.82 พันล้านดอลลาร์นะครับ ก็จะมีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก็คิดว่า เดี๋ยว น่าจะไปได้ถึงประมาณ 3 นะครับ 0.3 เดี๋ยวเรามาว่ากันนะ เพราะว่าปีนี้เป็นของดอทจริงๆนะครับ เพราะว่าจะมีเรื่องของการชำระเงินของ X หรือ Twitter อีกนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่า กลางปีนี้จะมีปัญหาอะไรกับเศรษฐกิจหรือเปล่า ก็กลัวเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะ เหรียญมีมมันจะตก low season หรือเปล่านะครับ ในช่วงนั้นนะครับ โดยเฉพาะเหรียญไม่ใช่มีมอย่างเดียว altcoin นะครับ แต่ Bitcoin ก็ยังคงความแข็งแกร่งไว้ได้แหละนะครับ ถ้าเกิดไม่มีเรื่องของ BlackRock เนี่ย ผมว่าเรื่องของคดีความต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคุณแกลงแกรี่อะไรพวกนี้นะครับ แกลเลอรี่ XRP Luna อะไรพวกนี้คงทำให้ราคาของตลาด สั่นคลอนไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของ ในหลายๆฝ่ายนะครับ ต่อมานะครับ ระบบการชำระเงินของ X ของ Elon Musk จะรวม Dogecoin และ Cryptocurrency อื่น ๆ หรือไม่ ข้อมูลอันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ชัดเจนยังไงก็คือเอา Doge เนี่ยเป็นหลักก่อน นะครับ แล้วเดี๋ยวเอาเหรียญตัวอื่นเนี่ยมาว่ากันนะครับ ว่าจะเพิ่มชิบะหรืออะไรหรือเปล่า ฉะนั้นการเปิดตัวตามล่าสุดของ X Payment นะครับ มักจะไม่รองรับการชำระเงินสกุลดิจิตอลเมื่อเปิดตัวนะครับ ตอนเปิดตัวแรกๆนะ จะไม่มีเงินสกุลดิจิตอล บริษัทยังไม่ได้ยื่นขอใบอนุญาตเงินสกุลดิจิตอลเสมือนที่จะอนุญาตให้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทรวมสินทรัพย์ เสมือนได้นะครับ ฉะนั้น อันเนี้ยมันเป็นความชัดเจนอย่างหนึ่งคือ มันมีพวกหัวหมอนะครับ ในการเก็งกำไร เฮ้ย โอ้โห super app เปิดมา Doge มันต้องไปแน่เลยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีคนถามผมเหมือนกัน บอกว่า พี่จะขาย floki แล้วก็ไปถือ Doge ดีไหมถ้าเกิดข่าวนี้ออกมา ผมบอก หยุดหยุดก่อนพี่นะครับ ค่อยดูไปก่อนก็ได้นะครับ แต่เขาก็คงไม่สนใจแล้วล่ะนะเขาก็คงบอกว่า ก็เอาวิธีนี้แหละนะครับ ผมจะขาย floki อะไรพวกนี้ ค่อยๆดูไปนะครับ จริงๆอ่ะ ผมไม่อยากเอาเงินอ่ะนะครับ ที่ได้จากกำไรจากตัวรองอ่ะ ไปลงเหรียญใหญ่หรอกนะครับ ส่วนตัวผมนะ ผมจะไปลงเหรียญเล็กอะไรพวกนี้มากกว่านะครับ เพราะว่า เราก็รู้ว่าเพดานของ Market Cap เนี่ย ในตลาดคริปโตเขากำหนดกติกากันยังไง ใช่ไหม นะครับ เขาบอกว่าวันนี้ X Payment ได้รับใบอนุญาตขายเช็คและการส่งเงิน สำหรับ รัฐลุยเซียนานะครับ อย่างไรก็ตามรัฐลุยเซียนาก็ยังคงมีใบอนุญาตธุรกิจสกุลดิจิตอลเสมือนสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ คริปโต ซึ่งนำเสนอโดย Robinhood PayPal Coinbase eToro นะครับ เป็นบริษัทเหล่านี้ทั้งหมดมีใบอนุญาตในการดำเนินการนี้ เพิ่มเติมใบอนุญาตส่งสัญญาณการเงินนั่นเอง และดูเหมือนว่า X Payment ยังไม่ได้ยื่นขอใบอนุญาตดำเนินการเหล่านี้ หากพวกเขาสมัครใบอนุญาตนี้ก็สามารถมอบให้พวกเขานะครับ พร้อมกับใบอนุญาตเหล่านี้ที่ได้รับในวันนี้ ฉะนั้นสถานการณ์คล้ายคลึงกันในรัฐนิวยอร์กนะครับ ซึ่งบริษัทต่างๆจำเป็นต้องมีอนุญาตแตกต่างกัน 2 ใบด้วยกันนะครับ ฉะนั้นกระทรวงบริการทางการเงินแห่งรัฐนิวยอร์กยืนยันในอีเมล X Payment ยังไม่ได้สมัครขอใบอนุญาตการเงินเสมือนนะครับ ฉะนั้น ถึงแม้จะมีการกาวยังไง บอกเดี๋ยวก่อนพี่ใจเย็นๆอีลอน มัสก์อย่าเพิ่งไปกาว Doge คุณจะทำให้คนอื่นเข้าใจผิดนะครับ ก็ คั่น Doge ไว้ตรงนี้นะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของ Dogecoin ทำนายอนาคตนะครับ ผู้ก่อตั้ง Dogecoin ทำนายอนาคตในแง่ร้ายภายใต้กฎของ AI อันนี้มาจากบิลลี่มาคัสซึ่งเป็นที่รู้จักบนผู้ร่วมก่อตั้งของ Dogecoin Foundation จริงๆไม่ใช่ Dogecoin แบบ Foundation เนาะเป็น ตัวของ Dogecoin เลยนะครับทำกับแจ็คสันพาเมอร์ นะครับในปี 2013 2014 นะครับ เราก็รู้จักในนามชื่อว่าชิเบโตชินากาโมโตะ นะครับ ก็ AI เนี่ยเริ่มเข้ามาแทนที่ผู้คน มาคัสนะครับเป็นผู้ใช้ X หรือ Twitter เป็นประจำ ซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากนะครับสำหรับชุมชนเงินดิจิตอลไม่เพียงแต่ Dogecoin Bitcoin และสกุลเงินดิจิตอลอื่นๆเท่านั้น แต่ยังรวมถึงประเด็นอื่นๆ เช่นการเมือง การวิพากษ์วิจารณ์ทางสังคม ในวันนี้ คุณชิเบโตชินากาโมโตะได้พูดถึงเขานะครับ เพื่อจัดการอภิปรายเกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์ ดูเหมือนว่ามาคัสจะมีมุมมองในแง่ร้ายเกี่ยวกับ AI ด้วยนะครับ ว่าจะนำความหายนะเข้ามาสู่มนุษยชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ร่วมสร้างดอทก็กล่าวว่ากองทัพของพวกเขาจะมีผู้ติดตามมากกว่า 2 ล้านคนนะครับ เพื่อค้นหาความคิดเห็นของพวกเขาว่าเมื่อใดงานต่างๆ จะเริ่มก็จะถูกแทนที่ด้วย AI นะครับ AI ก็จะมาคุกคามมนุษยชาติ อันนี้ก็เป็นโพสต์จาก X ของชิเบโนชินากาโมโตะนะครับ วันที่ 28 มีนาคมปี 2024 ช่วงนี้นะครับ คนก็ยังติดตามเรื่องของ floki เพราะว่า floki ได้รับเงิน 2,000 ล้านดอลลาร์ใน 1 เดือนนะครับ เติบโตอย่างรวดเร็ว ก็คิดว่าราคาของเหรียญ floki จะมีอีก wave หนึ่งนะครับ ซึ่งผมยืนยันทางเทคนิคแล้วว่า จะต้องถึง 3.3 3,500 ที่0 3 ตัวนะครับ ถึง 4,000 ถึงจะมีการย่อใหญ่ ซึ่งเราก็ไม่รู้แหละว่า อีลอน มัสก์แกจะเล่น floki กันตอนไหนนะครับ ก็ต้องติดตามตัวของ floki เอาละกัน มาต่อนะครับในข่าวของชิบะนะครับ เนื่องจากช่วงนี้ มี scam ค่อนข้างเยอะ นะครับทำให้ มันมีโทเค็นอันหนึ่งที่เป็นหลอกลวงนะครับ ก็คือ K9 Finance นะครับปลอมเพื่อ ระบายกระเป๋าเงินของนักลงทุน นะครับ ฉะนั้นอันนี้เป็น Native Token DAO K9 นะครับของ K9 Finance DAO เพื่อฉ้อโกงนักลงทุนที่ไม่ต้องสงสัย นะครับ ผมก็ ปัญหาก็คือ K9 เป็น อีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับ เป็นโปรเจกต์ย่อย นะครับ มันก็มีข่าวออกมาเตือนก่อนหน้านี้แล้ว อันนี้ก็ชิปอาร์มี่เป็นคนเตือนนะครับ จริงๆก็น่าจะไม่ใช่ทีมงานเดียวกันมากกว่า นะครับ ส่วนใหญ่คนก็เชื่อว่าเป็นอันหลอกลวงก็คล้ายๆกับพอสวอปนะครับ ก็โดนแบบเดียวกัน ก็ไม่ต้องไปรีบร้อนอะไรมากนะครับ ดูต่อไปแล้วก็ ค่อยซื้อ นะครับ ค่อยทำราคาตามที่เราพอไหวละกันนะครับก็นี้ก็มาจากโพสต์มาจากชิปอาร์มี่ในวันที่ 28 มีนาคมปี 2024 ใน X หรือ Twitter นั่นเอง ต่อมาก็เป็นข่าวสั้นๆนะครับ มาจากชิปเลยนะ เนี่ยโพสต์ใน ชื่อว่าชิปนะครับใน X Twitter วันที่ 28 มีนาคมปี 2024 ระลึกถึงวันที่ 21 นะครับ วันปี 2021 นะครับ ที่ Binance จดทะเบียนชิปนะครับ ก็เป็นการเฉลิมฉลอง นะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นช่วงนี้พอดีนะ ก็เลยทำให้ชิปเนี่ยเติบโตไปได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ทางชิปอาร์มี่เนี่ยระลึกถึงชิบะนะครับ ในระยะเวลาที่มัน เข้าสู่การเติบโต เราพูดถึงนะครับตัวของชิบะนะครับ ตอนนี้เขาทำการ burn นะครับ ก็ใน 24 ชั่วโมงก็มีการ burn อย่างต่อเนื่อง นะครับ เราก็ จะสูงถึง 0.01 หรือไม่นะครับ ก็เรามาดูกันนะครับว่า วิกเตอริกบูทลีนจะมาช่วย burn ชิบะหรือไม่ อันนี้เราก็ต้องว่ากัน นะ มาข่าวสุดท้ายนะครับของชิบะนะครับ Shiba Inu นะครับ ในเดือนมีนาคมมีอะไรอยู่ในเดือนเมษา นะครับ เดือนเมษามันจะ ไปต่อไหม ผมว่าไปต่อนะครับ ฉะนั้นปัจจุบันแนวต้านคือ 3,000 นะครับ เพราะมันไม่ใช่มีแค่ชิปอย่างเดียว มี floki ด้วย นะครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์จาก CryptoRank นะครับ ให้ผลลัพธ์ที่น่าสนใจนะครับ ก็ค่าเฉลี่ยรายเดือนอยู่ที่ 13.7% ที่น่าสนใจ ค่ามาตรฐานตัวเลขที่ลดลงมากกว่า 6.41% นะครับ ก็มีการเติบโตอย่างน่าทึ่ง 69.4% อย่างไรก็ตามก็ขอเตือนด้วยความระมัดระวังนี้อาจจะเป็นช่วงเดือน 2 เดือนที่ผ่านมานะครับ เช่นเดือนเมษาราคาของชิปก็อาจจะเผชิญการลดลง 6.4% ถึง 22% ถ้าราคาบิตคอยน์ ไปต่อไม่ไหว หรืออีเธอเรียมไม่ได้มีการ พุช นะครับ หรือผลักให้ราคามันไปต่อ นะ ก็ต้องอยู่ที่วาฬอีเธอเรียมแล้วนะครับ ฉะนั้นข่าวของชิปน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ไปฝั่งของข่าวของ Solana ด้วยกันดีกว่า Solana นะครับเขาก็เตรียมเปิดเกมนะครับ อันนี้เป็นแพลตฟอร์มเว็บ 3 Dev Mirror World นะครับ เปิดการสะสมครั้งแรกบน Solana นะครับ เป็นชุดเกมพัฒนาซอฟต์แวร์เพื่อให้เกม Solana สามารถที่จะชำระเงินได้ นะครับ เป็นคำขอนับล้านในระหว่าง session เกมนะครับ และชำระเงินไปยัง Solana L1 เพื่อประมวลผลให้ยิ่งเร็วยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยทำให้ Solana ประสบความสำเร็จเรื่องของเว็บ 3 เมื่อเม็ดเงินเข้ามาในเหรียญของฝั่งของเว็บ 3 มากขึ้นนะครับ แล้วก็ฝั่งของ GameFi เนี่ย ซึ่งคาดว่าน่าจะปลายปีนี้นะครับ ก็จะทำให้เหรียญ Solana เติบโตนั่นเอง นะครับ Solana L1 เขาก็เตรียมตัวแล้วนะครับ ที่จะทำ Mirror World แล้วก็ทำเรื่องของเว็บ 3 ให้ตัวของเกม อันนี้โพสต์วันที่ 29 มีนานะ ซึ่งผมไม่ขอเจาะรายละเอียดนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะสำคัญอะไร แต่ให้เราเข้าใจคอนเซปต์คร่าวๆว่า Solana เขาเตรียมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปี ตอนนี้ก็ก้าวมาถึงนี่แล้วนะครับ เราก็เตรียมกระแสถึงปลายปีเลย ต่อไปเอาตัวไหนดีนะครับ มาเหรียญจีโต้นะครับ ตัวนี้ เขาก็บอกว่ามันจะไปถึงจุดสูงสุดใหม่หรือไม่นะครับ ฉะนั้นต้องทำราคาให้สูงกว่า 3 ดอลเพราะมันปรับตกลงมาเหลือ 2 ดอลตอนนี้คือขึ้นมาแล้วเมื่อเช้านะครับ ก็อยู่ประมาณ 3.2 3.3 นะครับ แต่เขาบอกว่าจีโต้เนี่ยขึ้นระดับสูงสุด นะครับ ในเดือนวันที่ 16 มีนาคือ 3.83 นะครับ ก็มีการเพิ่มขึ้นของ Bitcoin Altcoin ชั้นนำ นะครับ ในขณะนั้น Bitcoin แตะที่ 73,000 Ethereum แตะที่ 4,000 แนวโน้มของ Jito ท่ามกลางความเชื่อมั่นของ Bitcoin เชิงบวกก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับ เป็นโซนแนวรับใหม่ที่ 2.75 upside ไป 3.2 นะครับ แล้วก็มีการพักตัว แต่ตอนนี้ เขากำลังรออยู่ว่า Jito เนี่ยจะเบรกขึ้นไปที่ 3.50 3.75 ได้หรือไม่ นะครับ อันนี้สำคัญว่า Jito จะไปได้ตัวของมันเอง นะครับ ไม่ต้องรอ Bitcoin กับ Ethereum แต่ตอนนี้ เมื่อเช้า Solana ขึ้น Jito ยังไปต่อไม่ได้นะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวจะไปต่อ นะครับ เขาบอกว่าราคา 3.62 เนี่ยเป็นเชิงเทคนิคนะที่ตรวจสอบนะครับ ว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยของ Jito เนี่ยจะไปต่อ ฉะนั้นถ้าเกิดเป็นตลาดกระทิงจริงๆ Jito คือ 4 ดอลลาร์นะครับ เหนือระดับกว่านั้นคือ 6 นะครับ แล้วสูงสุดตลอดกาลคือ 6.01 ที่มันตกลงมานะครับ คือ 0.6.01 ก่อนที่จะเข้ากระดาน Binance นะครับ และแตะระดับสูงสุดในวันที่ 7 ธันวาคมปี 2023 นะครับ ที่จดทะเบียน Binance นั่นเอง ฉะนั้นแนวรับอยู่ที่ 2.79 2.50 บ่งชี้ RSI กับ MACD บ่งบอก นะครับ ว่าตรงนี้อาจจะเป็นที่ต้องจับตามองแหละว่า Jito เขาจะพิจิตรราคายังไงต่อพิจิตยากเนาะเดายากนะครับ ยอมรับเลย ต่อมานะครับคือเหรียญโบมนะครับ อันนี้มาจาก Look on Chain วันที่ 28 มีนาคมปี 2024 เป็นโพสต์บน X หรือ Twitter นะครับเขาบอกว่า Look on Chain แพลตฟอร์มเงินออนไลน์อัจฉริยะวาฬนะครับ ถอนเงินประมาณ 2.3 ล้านดอลลาร์จาก Binance เพื่อซื้อโบมประมาณ 314 ล้านโบมนะครับ คาดการณ์ว่า meme coin ตัวใหม่เนี่ยจะเป็นชิป ตัวต่อไปนะครับ แล้วเขาก็มีการทำนายราคาโบมอย่างแม่นยำนะครับ คือวาฬตัวนี้ ได้ทำการซื้อโบมตอนก่อนที่จะเข้ากระดาน Binance เป็นวาฬตัวเดียวกัน ซึ่งเราเชื่อว่าเป็นแซมนะครับ หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับแซม นะครับ ก็ เงินอันชาญฉลาดถอนเงินประมาณ 2.3 ล้านดอลลาร์จาก Binance เพื่อซื้อ 314 ล้าน Bome นะครับ ฉะนั้นเราต้องดู 2 ตัวว่า Jito กับ Bome เนี่ยจะไปต่อหรือเปล่า ซึ่งเราต้องดูตัวเหรียญ Sol นะครับ เหรียญ Sol เนี่ยจะต้องทะลุให้ได้นะครับ ต้อง sideway อยู่ประมาณนี้ ต้องแข็งค่าอยู่ละประมาณนี้ให้ได้นะครับ เพื่อจะให้ 2 เหรียญนี้ไปต่อ ผมแบ่งทฤษฎีไว้นะครับ ในช่อง Amazing Moon Story ว่าถ้ากรณี ครั้งนี้เขาจะดัน Sol แปลว่าเขาจะไม่ดัน 2 ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเขาจะตั้งใจจะดันเหรียญ altcoin 2ตัวนี้เขาจะไม่ดัน Sol เอาง่ายๆนะครับ เอาไว้หลักการประมาณนี้ผมไปอธิบายในช่องนู้นแล้วนะครับ ต่อมามีข่าวไหนอีกนะครับ ก็ข่าวของ Dog Whip Have ไปถึง 2.62 เอ้ย 4.6 4.7 แล้วมั้งนะครับ โอ้กาวได้ดีมากเลยนะครับ จาก 3 กว่า 3.21 ขึ้นมา 3.90 หรือ 4 นะครับ ก็คิดว่าน่าจะไปต่อถึง 5 ดอลถ้าเกิดมันจะไปต่อได้นะ ฉะนั้น เล็งไว้นะครับ 3 เหรียญก็คือ Book of Meme Jito แล้วก็ Bome นะครับ ว่าตัวไหนจะได้รับเม็ดเงินก่อน แต่ว่าผมว่า WIF เนี่ย คือเต็มที่แล้วนะครับ คือ 5 ดอลลาร์นี่คือกาวสุดแล้วนะ ขนาดเหรียญพวก layer ที่ 2 ทั้ง Ethereum พวก OP พวก อนุโตลการ Arbitrum ARB อ่ะยังไปไม่ถึงเลยนะครับ แต่ตัวของ WIF มาได้ นะครับ ระดับนี้แล้วผมว่า โคตรอภิมหากาวแล้วนะครับ เป็นแค่เหรียญมีมธรรมดานะ ก็เสน่ห์ของเหรียญมีมมันก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับ ใครจะไป ว่าอะไรได้นะครับ มันจะไปก็ไป มันจะมาก็มา มันจะลงก็ร่วงนะครับ ก็อย่าไปเอาอะไรกับมันมากนะครับ ต่อไปเป็นข่าวสุดท้ายนะครับ เป็นเหรียญ มีมตัวหนึ่งระดมทุนได้ถึง 40 ล้าน อันนี้จะเป็นข่าวสุดท้ายแล้วของคลิปนี้ ในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะครับ อยู่ใน chain ของ Solana หรือ Sol ได้รับเงิน 40 ล้านดอลลาร์ภายใน 24 ชั่วโมง ชื่อ Meme Coin หรือ ทำการ presale นะครับ ชื่อ Mania นะครับ ผู้ใช้บน X นะครับ ก็โพสต์คำว่า โบบาโอบานะครับ เผยแพร่ใน X หรือ Twitter นั่นเองนะครับ ชื่อโบบา โอพา โอพานะครับ สะกดว่า BOBA OP PA ผมอ่านทีละ2ตัวนะ ถ้าอ่านผิดขอประทานอภัยนะครับ พร้อมลงทุนขั้นต่ำ1 Sol นะครับ ฉะนั้นเหรียญนี้นะครับก็ คนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยชื่อเจฟฟริง นะครับฮง ซึ่งเป็นบุคคลที่อยู่เบื้องหลัง presale ครั้งนี้ฉะนั้นชุมชนคริปโตรู้จักฮงในฐานะเป็น มิเชล Big Brother นะครับซึ่งเป็นบุคคลที่มีการโต้เถียงในคริปโตถูกกล่าวหาว่า ส่งเสริมเงินแบบกระจายอำนาจแบบ DeFi นะครับเพื่อผลประโยชน์ของเขาโดยแอปพลิเคชันเหล่านี้ส่วนใหญ่มาจากการ สูญเสียสำหรับนักลงทุนนะครับน่าจะมีการพวกทุจริตหรือ rug pull ด้วย นะครับถ้าเกิดมีการสืบพื้นหลังของบล็อกเชนก็ระบุตัวเองว่า SATXBT ตีพิมพ์บทความชื่อเรื่องราวของพี่ใหญ่อย่างมาชิ นะครับเขาก็กล่าวถึงโครงการต่างๆของฮงถูกกล่าวหาว่าเป็นผลประโยชน์ของนักลงทุน นะครับฉะนั้นบทความนี้ก็ทำให้เกิดการฟ้องร้องหมิ่นประมาทของฮงต่อ SATXBT นะครับในเดือนมิถุนายนปี 2023 ก็ซึ่งถูกเพิกถอนในเดือนสิงหาคมของปีเดียวกันหลังจากนักสืบบล็อกเชนตกลงที่จะเปลี่ยนเนื้อหาบทความบางส่วนนะครับ ก็ แนะนำนะครับว่าให้ช้าไว้หน่อยนะครับ แล้วก็เหรียญนี้ น่าจะไม่ใช่เหรียญของแซมนะฝั่งของแซมหรือ FTX ก็ดูด้วยกันนะครับ ก็เหรียญนี้ระดมทุนได้ถึง150 ล้านนะครับก็ ดูกันในระยะยาวนะครับว่า เหรียญพวกนี้จะออกมายังไงนะครับก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเหรียญ Sol ทุกเหรียญนะครับเอาเหรียญหลักๆไว้ก็พอแล้ว ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเราก็มีกลุ่มนะครับนั่นก็คือ Mission New Moon VIP เราก็มีกลุ่ม Shiba Dogecoin Sol Bonk นะครับประมาณนี้นะ pepe floki อะไรอย่างนี้นะผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้แล้วก็ฝากกระดาน Bitget ไว้แล้วกัน แล้วก็ฝากหลักสูตรเหรียญต้นน้ำนะครับผมจะปิดวันที่5 เมษายนละ นะครับอีกทีก็จะไปเปิดใกล้เดือนพฤษภาคมนะครับเราก็มาว่ากันว่า หลักสูตรมัน ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญต้นน้ำเพราะว่าการลงทุนเหรียญต้นน้ำยังมีโอกาสสำหรับคุณนะครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่าชิบะหรือเหรียญมีมจะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้